สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับเจ๊หลีมีของนะคะ สูตรที่แล้วนะคะ เจ๊ก็ได้ให้สูตรหวยลาว3ตัวบนไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปดูกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สูตรดีๆนะคะ เป็นสูตรหวยลาวนะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะมาแจกเป็นสูตรหวยลาว2ตัวบนล่างนะคะ วิธีการคำนวณคล้ายๆกันเลยนะคะ กับสูตร3ตัวบนนะคะ ก็คือเราจะนำผลย้อนหลัง3งวดนะคะ เป็นผลรางวัล5ตัวนะคะ มาคำนวณนะคะ ของ3ตัวเราจะบวกแล้วก็ทดทดไปใช่ไหม ซึ่งเราสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเราจะมาบวกทีละหน่วย ซึ่งให้แต่ละหน่วยบวกกันจนเหลือเลขตัวเดียวนะคะ ทำยังไงมาดูกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เนาะเราก็เอาผลย้อนหลังมา3งวดแล้วเนาะก็คือ7 9 11 เพราะว่าเราจะแทงวันที่14ใช่ไหมแล้วก็เอาวันที่7วันที่9วันที่11มานะคะ ผลที่เห็นเนาะเริ่มแรกหลักหน่วยก่อนนะคะ บวกหลักหน่วยก่อนเนาะหลักหน่วยนะคะ9บวก1เป็น10ใช่ไหม9บวก1เป็น10ทำให้เหลือเลขตัวเดียวก็คือเอา1กับ0มาบวกกันก็เป็น1ถูกไหม นี่เป็น1เรียบร้อย ต่อไปหลักหน่วยเสร็จแล้วก็มาบวกหลัก10ต่อนะคะ9บวก1เป็น10เหมือนกันเลยนะคะ ก็เอามาบวกกันเอาผลลัพธ์มาบวกกันให้มันเป็นเลขตัวเดียวก็จะเป็น1เหมือนกันนะคะ ต่อมาหลักหน่วยหลัก10แล้วก็หลักร้อยนะคะ8บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12ใช่ไหม เราก็ต้องเอาผลมันเองเนี่ยมาบวกกันให้เหลือเลขตัวเดียวก็จะเป็น1บวก2เป็น3นะคะ ต่อมานะคะ หลักพันค่ะ5บวก0บวก4เป็น9เนาะตัวนี้มันก็เป็นเลขตัวเดียวอยู่แล้วดึงลงมาเลยค่ะ ต่อมานะคะ หลักสุดท้ายก็คือหลักหมื่นนะคะ4บวก5เป็น9 9บวก6เป็น15ใช่ไหม มันก็จะเป็น1บวก5เนาะก็จะเป็น6เรียบร้อย เราได้ผลมาแล้วนะคะ ผลที่เราคำนวณได้ทั้งหมดเนาะก็จะเป็น6 9 3 1 1ใช่ไหมวิธีทำยังไงทำต่อยังไงวิธีการจับคู่นะคะ ตัวนี้เราจะใช้วิธีการจับคู่เลขวินนะคะมาดูกัน การจับคู่เลขวินนะคะ อันดับแรกเราดึงเลขลงมาก่อนที่เราได้ใช่ไหมก็จะเป็น6 9 3 1 1ใช่ไหมตัดเลขซ้ำออกตัวหนึ่งเพราะว่า1มันซ้ำกันมันก็จะเหลือแค่6 9 3 1ใช่ไหมคะเหลือ4ตัวนะคะนำมาจับคู่กันอันดับแรกนะคะก็จะเป็นนี่6 9 6 3 6 1นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็น9 3 9 1นะคะสุดท้ายก็คือ3 1จับคู่เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้เลขตามนี้1 2 3 4 5 6 6ตัวนะคะ6ตัวหรือเราจะเอาเลขเบิ้ลใส่ด้วยก็ได้เลขเบิ้ลก็จะเป็น66ใช่ไหม66 99เนาะ33นะคะ11ถ้าเรารวมเบิ้ลด้วยก็ได้นะคะรวมเบิ้ลด้วยนะคะ ต่อไปเมื่อเราจับคู่เสร็จแล้วนะคะจนครบทุกตัวเลขแล้วนะคะเราก็นำเลขเหล่านี้แหละค่ะ ไปแทง2ตัวนะคะวิธีกดแทงนะคะก็คือกด2ตัว บน แล้วก็2ตัวล่างนะคะแทงทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกด กลับ2ตัวด้วยนะคะ กลับ2ตัวต้องซื้อทั้งไปทั้งกลับนะคะ ซื้อเลขบ่กลับนี่อย่าหาทำนะคะ <laughs> กลับ2ตัว เรียบร้อย เมื่อเราได้เลขมาแล้วเราก็กดซื้อตามนี้เลยนะคะแค่นี้เองนะคะสูตรนี้อ้าวทวนเริ่มแรกใหม่นิดนึงนะคะเริ่มแรกนะคะให้เรานำผลรางวัล ย้อนหลัง3งวดนะคะเป็นผล5ตัวนะคะมาคำนวณนะคะ เมื่อเราได้มาแล้วให้เรานำแต่ละหลักเนี่ยมาบวกกันจะเหลือเลขตัวเดียวโอ้ยลิ้นพันกันบวกกันจะเหลือเลขตัวเดียวนะคะเสร็จแล้วนะคะให้เราตัดเลขที่ซ้ำออก1ตัวนะคะตัวนี้1มันซ้ำกันแล้วก็ใช้แค่1ตัวเดียวดึงลงมาก็จะเป็น6931เสร็จแล้ว นำเลขมาจับคู่วินกันนะคะรวมเบิ้ลด้วยนะจับคู่เสร็จแล้ววิธีแทงนะคะกดเข้าไปเลยในหวยลาวนะคะหน้าเว็บนะแล้วก็กด2ตัวบน2ตัวล่างนะคะแล้วก็กดกลับ2ตัวนะคะแค่นี้นะคะสามารถใช้ได้ทุกรอบเลยนะคะใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะลิงก์ไลน์จะแปะไว้ใต้คลิปนะคะส่วนใครที่ไม่อยาก คิดคำนวณนะคะอยากแบบเห็นเลขแล้วซื้อเลยนะคะก็สามารถเข้ากลุ่มแนวทางมาได้เลยมีทั้งแนวทางหวยยี่กีหวยหุ้นต่างประเทศเยอะแยะเลยนะคะเข้ากลุ่มมาฟรีๆเลยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายแค่สมัครสมาชิกลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปแล้วก็แอดไลน์เข้ามาพร้อมกับแจ้งชื่อ user นะคะให้เจนะคะแค่นี้เองนะคะก็ได้เข้ากลุ่มฟรีๆแล้วนะคะ นะคลิปหน้าเนาะเราก็จะยังมาอยู่กับสูตรหวยลาวนะคะเป็นสูตรหาเลขเด่นนั่นเองนะคะใครที่ยังไม่อยากพลาดเนาะยังอยากติดตามสูตรหวยลาวอยู่นะคะก็กด subscribe ช่องเจ๊หลีมีของด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะฝากกด subscribe ช่องเจ๊หลีมีของ V2 ไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกสูตรแล้วก็ทุกช่องทางนะคะคลิปนี้เจ๊หลีก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ